มาแต่ยางพารากรมป่าไม้ไม่ส่งเสริม เพราะมันเป็นพืชรากชั้นเดียว แล้วมันดูดน้ำก็เยอะเกินไปทำให้น้ำแห้ง มันดูดน้ำเยอะไปทำให้น้ำแห้ง เงาะลองกองมีครบเลยนะ นี่เรือนยอดชั้นที่ 4เรือนยอดชั้นที่ 5หมานเขาปลูกยางนาสักประดู่มะค่า อันนี้เขามีครบ 5 ชั้นเลยนะ นี่แหละ คือวันนี้เราจะปลูกกันแนวนี้แหละเขาเรียกว่าปลูกผสมผสาน ลูกมันเนี่ยมันมีเหมือนมะละกอน้อยนะคือคุณมาดูนะลูกโกโก้
อันไหนอะโกโก้ไหนนั่นไหนนี่
เขา มันข้างบนลูกใหญ่แล้ว เขาแก่แล้วมันจะลูกใหญ่ประมาณกับเราเนี่ยแหละเราก็จะผ่าเม็ดในมัน เนื้อเยื่อมันกินเปรี้ยวๆอมหวาน แล้วเม็ดข้างในมันเหมือนกาแฟ เหมือนกาแฟชั้นที่ 3วันนี้มี กาแฟ และโกโก้ โกโก้อยู่ท้ายรถ เดี๋ยวกำลังมาเนาะ นี่กาแฟและโกโก้นะ <coughs> แล้วก็ไม้หัวนอกจากนี้มัน มีขมิ้นขิงแล้วก็มีตะไคร้ด้วยนะตะไคร้หลายๆอย่าง แล้วก็มี อันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ กำลังจะส่งเสริมชาวบ้านได้กล้าไม้มาจากกรมป่าไม้พวกเรารู้ไหมว่าต้นอะไร ต้นอะไรตัวเนี้ย <coughs> ต้นบุก บุกเขาไปทำอะไรรู้ไหมเอาไปทำขนมเส้น ทำขนมเส้น เป็นพืชอาหาร ตอนนี้กรมป่าไม้เขาบอกไอ้พืชเนี้ยอยู่ใต้สวนยางได้ อยู่ปลูกอยู่กับยางพาราได้ ไม่ต้องไปล้มยางทิ้งด้วย เนี่ยอยู่ใต้ยางพาราได้ ริมริมข้างในนี้ด้วยนะ ริมคลองนี้ด้วยนะ ปลูกแบบผสมผสาน แล้วก็ ทางด้าน นี้จะเป็น ปลูก โบราณ นะ โบราณ โมฮก โมฮก โมฮกของท่านหลวงก็ปลูก ไข่ข้างคลองไส้ไก่แล้วก็ปลูกตรงนี้ปลูกไข่ไว้ได้ด้วยนะปลูกไข่ไว้นี่ก็มีข้างคลองไส้ไก่ได้ด้วย นี่โมฮกต้นฝรั่ง เห็นต้นฝรั่งไหมนะ นะฝรั่งกินได้แล้วนะใครจะเด็ดฝรั่งกินก็ได้
ต้นปลูก